ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์นะครับจะให้อาจารย์ต้อง
ครับผม
นะครับช่วยให้ความรู้นิดหนึ่งนะอาจารย์ต้องครับวันนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับทักมาถามพี่หมีว่า
ครับ ครับ ครับ
ติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ไปแล้ว
ครับผม
นะครับใช้งานกับปั๊มน้ำน้ำแรงเลย แต่ว่าช่วงนี้ฝุ่นมันเกาะแผงโซล่าเซลล์เยอะเพราะว่าใช้มาแล้วเป็นปีแล้ว
ครับ ใช่ฮะ ครับครับผม
นะครับ วิธีการล้างแผงโซล่าเซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองทำไงครับ
หนึ่งเลยนะพี่หมี
ครับ
หาน้ำสะอาดก่อนห้ามใช้น้ำบาดาลนะฮะเอาน้ำสะอาดเนี่ยใช้เครื่องอัดฉีดเลย
ครับ ครับ
ฉีดเพื่อล้างฝุ่นออกก่อน
ครับ
ขั้นตอนที่สองนะครับพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยเอาแปรงหรือผ้าอ่อนนุ่มนะฮะ
ครับ มานะครับทีมงานดูครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะล้างแผงให้ดูนะเนี่ยเป็นแผงสำหรับงานปั๊มน้ำการเกษตรนี่เลย
ทางนี้เลย นี่ฮะ ครับ
นี่เลยนี่เลยทุกคนดูเลยนี่ฝั่งนี้
ใช้ฝั่งนี้เลยถูก่อน ถูเพื่อล้างคราบพี่หมี
ครับ
พอเสร็จปุ๊บเอาน้ำฉีดอีกทีหนึ่งให้คราบออก ครับผมหลังจากนั้นขั้นตอนสำคัญ
ครับ
ต้องมีตัวรีดน้ำด้วย
อ๋อ
ครับคือตัวนี้
นี่ครับทุกคนดูนี่ตัวรีดน้ำ
รีดให้น้ำออกไม่งั้นพอน้ำขังมันก็เป็นคราบอีกพี่หมี
ครับ
พอขังนานๆปุ๊บถ้าเป็นคราบเนี่ยมันจะเป็นพวก hot spot หรือว่าเป็นอะไรได้
ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีตัวนี้
ก็เลยต้องรีดด้วยทุกคนดูเนี่ยครับนี่ก็คืออุปกรณ์พวกนี้นะครับทุกคนมันเป็นอุปกรณ์ประจำบ้าน
ต้องรีดด้วยครับผม ใช่ฮะ
นะครับเนี่ยไม้ม็อบพวกนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนมาดูใกล้ๆมานะครับเนี่ยต้องเป็นนุ่มๆเนอะอาจารย์ครับ
ครับ ครับ นุ่มๆครับถ้าเป็นแข็งๆมันจะเป็นรอย
นุ่มๆเนี่ยต้องนุ่มๆแบบนี้นี่นุ่มหมดเลยนะ
ครับ ครับคือเราฉีดออกก่อนนะให้ฝุ่นมันออกเราจะได้ไม่เป็นใช่ฮะตัวนี้
เนี่ยครับ ไม่มีส่วนโลหะเลยนะครับเป็นผ้าหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ตัวรีด
ครับ ครับ สำคัญคือล้างให้เอี่ยมแล้วก็รีดให้แห้ง
แล้วคราวนี้แหละ
ครับผม
นะครับพอล้างเสร็จเอี่ยมเลยนะปั๊มกลับมาแรงเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิมใช่ฮะ
นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการล้างแผงกันไปนะครับเดี๋ยวพี่หมีวันนี้ครับจะให้น้องๆทีมงานของอาจารย์ต้องเดี๋ยวล้างแผงให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับผม
นะครับไปดูกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะพามาดูวิธีการล้างแผงสำหรับงานปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ซึ่งนะครับแผงโซลาร์เซลล์เหล่านี้นะครับเราจะตั้งอยู่กลางท้องนาท้องไร่นะครับใช้ไปนะครับนานๆมันก็จะมีฝุ่นมีแรงต่างมาเกาะที่แผงเนี่ยดูสิครับโอ้โหฝุ่นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับคราวนี้เราติดตั้งแผงใหม่ๆเนี่ยโอเคปั๊มน้ำเรามันก็แรงอยู่นะครับใช้ไปนานๆนานๆถ้าฝุ่นเกาะมากๆแผงก็ได้รับแสงแดดน้อยลงนะครับคราวนี้มันก็จะเป็นที่จะต้องมาล้างแผงนะครับเพื่อที่จะทำให้แผงนั้นรับแสงได้เต็มที่แล้วปั๊มน้ำกลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นจากอุปกรณ์ก่อนวันนี้เราจะประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านของเรานั่นแหละนะครับเพราะว่าเราจะล้างแผงโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองเหมาะกับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรนะครับอ่ะอุปกรณ์ที่1นะครับทุกคนนั่นก็คือไม้ม็อบนะครับเราเลือกตรงฝั่งที่เป็นผ้าเห็นไหมครับอ่ะอย่างในภาพนี้นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นผ้าแบบใช้ตีนตุ๊กแกแปะอย่างเงี้ยดีเพราะว่าถ้าเป็นพวก มีหัวน็อตมีอะไรต่างๆอะไรไม่ดีเดี๋ยวเผื่อว่าหัวน็อตมันโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวไปโดนแผงเรานะครับแบบตามภาพนี้ใช้ได้นะครับอันนี้ก็คือฝั่งผ้านะครับเอาไว้ทำความสะอาดแผงนะครับต่อมาครับคือเป็นไม้รีดน้ำกระจกนะครับนะครับ อันนี้ก็คือ2อันแล้วนะแล้วต่อมาครับก็จะเป็น นะครับน้ำยาล้างแผงโซลาร์เซลล์ซึ่งจะมีอยู่2แบบ ถ้าเป็นแบบเฉพาะทางของเขาเลยนะครับถ้าหาซื้อได้นะไปซื้อน้ำยาล้างแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้มาใช้เลยนะครับแล้วเก็บไว้ใช้ได้นานๆนะครับ นะครับหรือถ้าวันนี้ อยากจะล้างแผงโซลาร์เซลล์ในไร่ในสวนของเราแล้วแต่ว่าหาซื้อน้ำยาล้างแผงไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ในไร่ในสวนนะครับวิธีการก็คือเราประยุกต์ใช้ก็คือเอาซันไลต์นะครับเอาซันไลต์มาใช้ได้ นะครับอันนี้คือกรณีที่ล้างแผงในท้องนาท้องไร่นะ เริ่มต้นจากขั้นตอนที่1ก่อนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเราก็เอานะครับสายยางเนี่ยนะครับฉีดน้ำเข้าไปบนแผงนะครับเพื่อที่จะนะครับไล่พวกคราบทรายคราบอะไรต่างๆที่มาเกาะแผงของเรานะครับเนี่ยครับตอนนี้น้องๆนะครับเกษตรกรก็นะครับ ล้างนะครับแผงโซลาร์เซลล์นี่ครับฉีดล้างแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราฉีดล้างแผงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ ขจัดคราบก่อนนะครับเอาไม้ม็อบนะครับฝั่งผ้านั่นแหละครับค่อยๆถูเข้าไปเนี่ยครับตรงไหนที่เป็นรอยนะครับเราก็ถูเข้าไป นะครับช่วงแรกเรายังไม่ได้ลงน้ำยานะเราล้างน้ำเปล่าก่อนนะครับ หลังจากที่เราทำ2ขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาสู่ขั้นตอนนะครับล้างรอบ2นะครับคราวนี้เราจะเอาน้ำยาเนี่ยเลยนะพี่หมีเอาขึ้นภาพให้ดูนะอันนี้ก็คือเป็นน้ำยาล้างแผงโซลาร์เซลล์มีขายทั่วๆไปนะทุกคนนะครับหรือถ้าใครไม่มีนี่เลยประยุกต์เอาซันไลต์มาใช้ได้นะครับควบคู่กันไปนะครับมีอันไหนใช้อันนั้นเพราะวันนี้จะ DIY เอาสิ่งที่มีอยู่ในบ้านเรานั่นแหละมาล้างแผงกลางท้องนาท้องไร่นะครับเมื่อเรานะครับเอาน้ำยาลงแล้วนะครับเราก็เอาผ้านะครับเช็ดอีกรอบหนึ่ง นะครับเห็นไหมครับเช็ดอีกรอบหนึ่งเช็ดให้เอี่ยมเลยนะครับเนี่ยครับเช็ดให้เอี่ยมเลยนะครับแผงเราเองอยู่ในไร่ในนานะครับเราเช็ดให้เอี่ยมเลยนะครับหลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็เอานะครับไม้รีดน้ำกระจกเนี่ยนะครับตามภาพนี้เลยนะครับน้องๆทีมงานเขาค่อยๆรีดน้ำกระจกเพราะถ้าเราไม่รีดน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวน้ำมันจะค้างอยู่แล้วสุดท้ายมันก็ทิ้งคราบไว้อยู่ดี นะครับนี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะไม้รีดน้ำกระจกเนี่ยเราต้องใช้นะครับเพื่อทำให้กระจกเราเนี่ยใหม่เอี่ยมเหมือนเดิมนะครับ นะครับและนี่ก็คือนะครับวิธีการ DIY นะเอาเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านเรานั่นแหละมาใช้ล้างแผงโซลาร์เซลล์เพื่องานการเกษตร ทีนี้ต่อมาครับเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับทุกๆคนนะว่าพี่หมีเราจะล้างแผงตอนกี่โมงดีก็พี่หมีก็จะแนะนำนะครับเวลาที่เหมาะสมกับการล้างแผงนั่นก็คือตอนเช้านะครับที่แสงแดดมันยังไม่ค่อยออก นะครับพูดง่ายๆว่าเช้ามืดนะครับล้างแผงหรือเราจะล้างตอนเย็นๆค่ำๆเลยก็ได้นะครับให้แสงมันเริ่มหมดก่อนแล้วเราค่อยล้างแผงนะคือเช้าตรู่หรือไม่ก็เย็นๆนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการล้างแผงโซลาร์เซลล์ นะครับนะครับนี่ก็คือเราเลือกช่วงเวลานะกลางวันแดดเปรี้ยงๆอย่าไปล้างนะครับล้างตอนเช้ามืดหรือไม่ก็ล้างตอนเย็นๆค่ำๆนะครับ นะครับทุกคนครับและนี่ก็คือวิธีการล้างแผงโซลาร์เซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองพี่น้องเกษตรกรครับนะครับใครมีปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ปั๊มน้ำ submerse นี่ดูน้ำแรงๆแบบนี้นะใครมีปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นะครับแล้วติดตั้งแผงไปแล้ว1ปีอยากล้างแผงนี่เลยนะครับล้างเองได้นะในไร่ในนาในสวนของเราเราล้างของเราเองได้นะครับและสำหรับคนที่นะครับเจาะบ่อบาดาลหรือกำลังทำไร่ทำสวนอยากจะได้แผงโซลาร์เซลล์อยากได้อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ไปใช้ลดค่าไฟในไร่ในสวนของท่านนะครับอย่าลืมนะพิมพ์คอมเมนต์มาปรึกษาทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับเรามีน้องๆที่ปรึกษาเกษตรกรโซลาร์เซลล์นะครับคอยช่วยให้คำปรึกษาว่าปั๊มที่เจาะบ่อบาดาลมาแล้วต้องใช้ปั๊ม head เท่าไหร่ขนาดกี่นิ้วขนาดกี่แรงกี่วัตต์นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์เท่าไหร่มีทีมงานคอยแนะนำให้ฟรีนะครับหรือนะครับอยากจะใช้อัดหัวจ่ายน้ำแบบสปริงเกอร์ต้องใช้ปั๊มหอยโข่ง head เท่าไหร่ดีท่อออกเท่าไหร่นะครับพิมพ์คอมเมนต์ก็มาปรึกษาได้เลยนะครับคนที่อยากจะได้อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ไปลดค่าไฟก็อย่าลืมนะครับติดต่อทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์นะสำหรับคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์แล้วอยากมาเยี่ยมโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์อยู่ติดสถานีรถไฟฟ้าอยู่ใกล้ๆกับห้างเซ็นทรัลรามอินทรากรุงเทพนะครับสำหรับคนที่สะดวกอยากปรึกษานะครับทางไลน์ก็ไลน์ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ @AEC Band นะครับพี่หมีขึ้นภาพไปให้แล้วนะครับหรือใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์ VIP ของร้านเรา 0809869999 0809869999 นะครับทุกคนครับพี่หมีจะลงคลิปโซลาร์เซลล์แบบนี้ทุกวันนะครับคนที่สนใจเรื่องโซลาร์เซลล์อย่าลืมกดติดตามช่องรายการพี่หมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ